Birthday to you เออเออ Happy birthday
อันนี้เขาสองเอาเกิดสองคนไงช่วยกันอธิษฐาน ขอให้มีลูกเร็วๆ
ได้
ขอให้เมียผอมไวๆลองอันนี้อันหนึ่ง
จิ้มไปดิลูก
ไม่เดี๋ยวฝั่งนี้จัดการเอง
โอ้ไข่นี่น่าแดกว่ะ
เอา
ก็เราโคตรสวย
ดูดีเนาะ อันเนี้ยดูดี อันเนี้ย
แล้วเอาอะไรอีก
ดูน่ารัก
แล้วเอาอะไรอีก
แล้วพี่ก็ไปตัดเอานะ
นะ
แล้วไปตัดเอาอ่ะ
อันนี้ก็น่ากินนะ อันนี้ล่ะ
น่าเกลียด
เอ้ย
ถึงมีดแล้วอะ
อัง
อัน อัน
มีดมึงอะ
ไม่ต้องแกะไม่ต้องแกะ
ตักเอาเลย
เอาช้อนตักกินเลย
เออ ใช่ใช่
ก็ตักกินไปเลยไม่ต้องแกะเนี่ยมันนิ่มไง
ใช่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 เอาช้อนใหม่ดิช้อนใหม่สิช้อนใหม่สิ
เอามีดเก็บเข้าไป
เธอ
อุ้ยไม่ต้อง
นี
มั่นนิ่ม
ใครจะแดกก็แดกไม่เต่า
ใครจะแดกก็แดกกูไม่แดกคนนึงนะฮะ
เก็บจานนี้ไป
อังเธอไม่ได้ดื่มเหล้าใช่ไหม
แก
แต่ทำไมเธอเหมือนเมาเมาเท่าไหร่มั้ง
เต็มกราฟ
สงสัยอิ่มมากอ่ะเมื่อกี้กับข้าวเยอะมากเลยจะกินหมดแล้ว
ช้อนมาอันนึงดิ
ไก่ครับไก่ ไก่ไข่คุณครู
ซื้อไหมครับ จะกลับแล้วไก่
ยกมานี่สิจ้าผ่านใหญ่ขนาดนั้นน่ะไก
เอ้ยเพื่อนลองชิมดูซิว่ามันอร่อยป่ะ
่ ก็เอานี่ไปแล้วก็เอาไก่มาวางตรงนี้มันจะได้กิน
ต้มลุงด้วยนะพี่เต่าเรียบร้อยน้ำจิ้มคว่
พอดี หม่อมแม่กับหม่อมพ่อสอนมาดีนะคะ
ฮะเอาโอเคฮะ
อย่าใช้มือแต่นะ
เอ็มทำหก
อืม
ใช้มือแล้ว
ทำไม
โอเคครับ
อืมไม่ต้องใช้ซ่อม
ำดีนะน้ำจิ้มหมด อ่า เฮ้ย มัด มัดตาดหรือว่ากาปากค้างก็ได้เฮีย
อ่าเพื่อนชิมครับเพื่อนชิมครับ
นี่ก็เลื่อนอันนี้มาเขาจะได้เอาไก่มาตรงนี้เนี่ย เนี่ยยกมาตรงนี้เนี่ยเขาจะได้ตัก
จะเข้าปาก
อะไรวะ
ให้กูแดกก่อนนะ
อืม อร่อยไหมครับเพื่อน
โคตรอร่อยเลย
ใช่ไหมเออ
ไปแช่เย็นก่อน
เขาเปิดไม่ได้เวลาเขาไปเที่ยวแล้วเขาไปลงเมียเขามาตามด่า
ใช่
เออเคยไอครีมอ่ะ
อะไรของมึงวะเหี้ย
โอ้ไม่ค่อยเท่าไหร่เลย
บางทีหญิงอะไปเที่ยวแล้วก็ไม่ถ่ายไง
ใช่
ไม่ค่อยเท่าไหร่เลย
อากาศดูเข้าเป็นเรื่องไม่รู้มีน้ำตาล
อ่าพวกเธอไม่กินกงกินไก่แล้วเหรอ กินของหวานแล้วเหรอ
กิน กินก่อน
อ่างเธอพุงเธอใหญ่มากเลย
บุหรี่อ่ะ
เดี๋ยวรถกับกราฟ
เอ อไม่ใช่บูลลี่เขาเรียกว่าบูลลิจี้
แย่งคืนแล้วเธอ